อ่ะมาครับวันนี้ไม่มีไมค์ด้วยนะผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่สองคันนะที่อยู่ข้างหน้าท่านวันนี้นะฮะเป็น Ducati Panigale เก้าห้าเก้า Track Evo ปี สองพันสิบเจ็ด นะและคันที่สองครับ Harley นะคันนี้เป็น สี่สิบแปด นะ Harley สี่สิบแปด ปี สองพันสิบเอ็ด นะโอ้โหดูทรงซะก่อน ทรงโคตรเท่ไอ้ไป
โคตรสุด
มึงชอบปะล่ะ
ชอบทรงที่โก
โอ้นี่มันทรงจิ๊กโก๋อเมริกาชัดๆล้อนี่
ใช่ครับ กาด้วย
ยางนี่ขอบขาวท่อดีกับแวนแอนไฮ นะแฮนด์นี่ก็ยกสูง
อ่า
นะไฟหน้านี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์ ถังสี่แปดตรงรุ่นนะกรองอากาศนี่โอ้โหเข้ากันได้ดี นะสายพงสายพานนี่ยังใหม่ โอ้โหเบาะ เบาะโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ทำมาเฟี้ยวแล้วครับ
นี่มันเบาะอานม้าเนี่ย นี่คุณอย่านึกว่ามันแข็งนะมันไม่แข็งนะเพราะมันมีโช้คหลัง นะสภาพแบบนี้ถือว่าสุดเลยนะสวยเลยเอาไปไม่อายใคร นี่ทะเบียนสี่แปดตรงรุ่นด้วย
ผมหมดเก่า
เมื่อกี้ออกมามีแต่คนมอง
ใช่โหต้องหมุนแน่นอน
โอ้โห สาวมองกันควัก นะเอาได้ปะ
ได้
เอาได้ นะอ้าวขอฟังเสียงสี่แปดหน่อยนี่ไมล์เท่าไหร่วะ
ไม้หมื่นเจ็ดครับ
ไมล์หนึ่งหมื่นเจ็ดพันโล
ครับผม
มา เฮ้ย โอ้ย เบิ้ลหน่อย พอ เฮ้ยเมื่อกี้ ตอนบิดที่เห็นประกายตรงนี้ ปอกแฮนนี่โรเลนแซน โอ้ย สุดว่ะ
อุ้ยสุด
นะ คันนี้เอาไปเท่านี้พอ
ครับ
สามแสนหกหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าบาท
เอ้ยไม่มีแล้วนะหาไม่ได้นะสภาพแบบนี้
สเปคอเมริกาด้วย
เฮ้ยหนึ่ง เอช ดี อ่ะ
ครับผมเห็น ลูกพี่ช่างเขาบอกมา
เฮ้ยหนึ่ง เอช ดี อเมริกานี่วะ
ครับผม
ฮ่า
สเปคอเมริกา
เฮ้ย สุดยอดว่ะ
โคตรสุด
มานะ
ด้วย
อื้อหือ คันนี้ครับ Ducati Panigale เก้าห้าเก้า Track Evo ปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
นะคันนี้มาพร้อมอะไรแต่งบ้าง นะ
ดีมาก
ชิวหน้าแต่งซีโร่
ครับผม
นะ ครอบคลัตช์ใส
ครับ
โหดูคาไบนี่หว่าชุดนี้ ท่อ Akrapovic นะออกล่าง ยางหน้าหลังใหม่ Pirelli นะท้ายสั้นมีเรียบร้อยแล้วให้ท่าน ใส่ทะเบียนยัดซุ้มได้เลย นะแล้วคันนี้โช้คหลังนี่เป็น sub tank
ครับ
นะเต็มระบบ นะ quickshifter โรงงาน
ครับ
นะโหมดการขับขี่นี่ครบเครื่อง
ครับ รถสวยมาก
โอ้โหแล้วติด Ducati Cross ด้วยไม่เท่าไหร่ไป ฝาถังแต่ง
อืม
โหเฮ้ย
มาครบหมดแล้วครับ สองหมื่นสี่ครับ สองหมื่นสี่พันโล
อ่าสองหมื่นสี่พันโล อ่ะฟังเสียงเครื่องหน่อยวะ เฮ้ย ไอ้คลัตช์นี่แม่งวิ่งสวยมากเลยนะ โอ้สุดว่ะ สุดไหม สุดๆแบบนี้ เอาเล้าๆไปเลยนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันพอ
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง หรือ แอดไลน์ Official ไปก็ได้นะ ต้องมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย ที เอส Big Bike ย้ำนะครับ แอท ที เอส Big Bike ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีแอดมินที่ดูดม้าคอยตอบแชทอยู่ เพราะว่าไม่หลับไม่นอน ตอบทั้งคืน ไม่รู้ดีดอะไร ตอบแบบว่าตอบมั่วซั่วด้วย ขายขายไม่ได้ด้วย
ลูกค้ารอ
เออ
ใช่ครับผม
ไม่อยากให้ลูกค้ารอ เลยดูดม้ารอ ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ